คลิปที่ ห้า วันนี้มาเป็นประโยคค่ะ ก็ยังเป็นประโยคที่มาจากแคปชั่นของวัยรุ่นฝรั่งนะคะ วัยรุ่นฝรั่งโพสต์ประโยคนี้ค่ะขำๆ บอกว่า I was really a good kid, but then I met my best friend. I was really a good kid, but then I met my best friends. ซึ่งก็แปลว่า จริงๆแล้วอ่ะ ฉันอ่ะเป็นเด็กนิสัยดีเลยนะ แต่ว่าก็มาพบเพื่อนเอ่อเพื่อนรักของฉันนี่แหละแนวแก้ตัวนิดนึงว่าจริงๆเป็นเด็กดีนั่นเอง แต่เสียเพราะเพื่อน โอเคค่ะคำเรื่องที่เราจะให้ความสนใจกันวันนี้คือคำว่า really really นั้นก็เหมือนกับคำว่า very หรือคำว่า quite นะคะแปลว่ามากหรือค่อนข้างจะ แต่คำว่า really มันมันเอ่อสนุกที่จะใช้มากกว่าคุณตาว่านะคะ ออกเสียงว่า really นะคะ ต่อไปคือค่ะคำว่า good นะคะเราก็จะไม่พูดว่า good แต่พูดว่า good good นะคะ ก็แปลว่าดี และในประโยคต่อมาก็จะพบคำว่าดีที่สุดคือคำว่า best best เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของ grammar หรือไวยากรณ์เป็นไวยากรณ์ของ past tense ค่ะ verb to be ในอดีตคือคำว่า was กับ were นะคะ was กับ were I he she ใช้กับ was ส่วน you we they ใช้กับ were อ่านว่า were ค่ะหลายๆคนอ่านว่า where อ่าเปลี่ยนใหม่อ่านว่า were ส่วนคำว่า met เป็น verb irregular verb นะคะ มาจากคำว่า meet m w e t meet แปลว่าพบนะคะ meet met met เพิ่มเติมนิดนึงคำว่าพบในภาษาอังกฤษเนี่ยมักจะสับสนอยู่ระหว่างคำว่า meet กับคำว่า find find นะคะ find แปลว่าหาพบนะคะ ส่วน meet ใช้สำหรับการมาพบเจอกันนะคะ เช่นห้องประชุมเราเรียกว่าห้องที่พบเจอกัน หรือเรียกว่า meeting room นั่นเองนะคะ meeting room meeting point นะคะ หรือจุดนัดพบนั่นเองนะคะ ก็ศึกษาประโยคนี้แล้วก็อย่าลืมโพสต์ภาพตัวเองและเพื่อนนะคะ ลงไปใน Facebook แล้วก็ส่งลิงก์มาที่ Facebook ครูตาเช่นเดิมนะคะ อยากนึกสนุกนะคะ แต่งประโยคเพิ่มก็จะมี point เพิ่มให้นะคะ บ๊ายบายสำหรับคลิปที่ ห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ